ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ ฉันเปิดใจอย่างสงบและยอมรับว่าทุกสิ่งกำลังเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันไม่ต้องรีบเร่งเพราะจักรวาลไม่เคยพลาดเวลา สิ่งที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรู้ลึกๆว่ามันเป็นของฉันแน่นอน ฉันไม่ต้องไล่ล่า ฉันแค่อยู่ในพลังงานแห่งการยินดีรับ ฉันรู้จักความมั่นใจที่เงียบสงบจากภายใน และฉันเชื่อใจในพลังที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้าฉันรับรู้ว่าความต้องการของฉันเป็นจริงอยู่แล้วในอีกมิติ ทุกครั้งที่ฉันหายใจออกฉันปล่อยความกังวลและยอมให้ทุกอย่างคลี่คลาย ฉันอยู่ในความไว้วางใจ ฉันอยู่ในความสงบ ฉันอยู่ในความมั่นใจที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันปล่อยให้จักรวาลทำงานของมัน และฉันแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คู่ควรกับทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเข้ามาในเวลาที่ถูกต้อง ในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ ฉันเปิดใจอย่างสงบและยอมรับว่าทุกสิ่งกำลังเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันไม่ต้องรีบเร่งเพราะจักรวาลไม่เคยพลาดเวลา สิ่งที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรู้ลึกๆว่ามันเป็นของฉันแน่นอน ฉันไม่ต้องไล่ล่า ฉันแค่อยู่ในพลังงานแห่งการยินดีรับ ฉันรู้จักความมั่นใจที่เงียบสงบจากภายใน และฉันเชื่อใจในพลังที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้าฉันรับรู้ว่าความต้องการของฉันเป็นจริงอยู่แล้วในอีกมิติ ทุกครั้งที่ฉันหายใจออกฉันปล่อยความกังวลและยอมให้ทุกอย่างคลี่คลาย ฉันอยู่ในความไว้วางใจ ฉันอยู่ในความสงบ ฉันอยู่ในความมั่นใจที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันปล่อยให้จักรวาลทำงานของมัน และฉันแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คู่ควรกับทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเข้ามาในเวลาที่ถูกต้อง ในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ ฉันเปิดใจอย่างสงบและยอมรับว่าทุกสิ่งกำลังเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันไม่ต้องรีบเร่งเพราะจักรวาลไม่เคยพลาดเวลา สิ่งที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรู้ลึกๆว่ามันเป็นของฉันแน่นอน ฉันไม่ต้องไล่ล่า ฉันแค่อยู่ในพลังงานแห่งการยินดีรับ ฉันรู้จักความมั่นใจที่เงียบสงบจากภายใน และฉันเชื่อใจในพลังที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้าฉันรับรู้ว่าความต้องการของฉันเป็นจริงอยู่แล้วในอีกมิติ ทุกครั้งที่ฉันหายใจออกฉันปล่อยความกังวลและยอมให้ทุกอย่างคลี่คลาย ฉันอยู่ในความไว้วางใจ ฉันอยู่ในความสงบ ฉันอยู่ในความมั่นใจที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันปล่อยให้จักรวาลทำงานของมัน และฉันแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คู่ควรกับทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเข้ามาในเวลาที่ถูกต้อง ในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ ฉันเปิดใจอย่างสงบและยอมรับว่าทุกสิ่งกำลังเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันไม่ต้องรีบเร่งเพราะจักรวาลไม่เคยพลาดเวลา สิ่งที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรู้ลึกๆว่ามันเป็นของฉันแน่นอน ฉันไม่ต้องไล่ล่า ฉันแค่อยู่ในพลังงานแห่งการยินดีรับ ฉันรู้จักความมั่นใจที่เงียบสงบจากภายใน และฉันเชื่อใจในพลังที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้าฉันรับรู้ว่าความต้องการของฉันเป็นจริงอยู่แล้วในอีกมิติ ทุกครั้งที่ฉันหายใจออกฉันปล่อยความกังวลและยอมให้ทุกอย่างคลี่คลาย ฉันอยู่ในความไว้วางใจ ฉันอยู่ในความสงบ ฉันอยู่ในความมั่นใจที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันปล่อยให้จักรวาลทำงานของมัน และฉันแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คู่ควรกับทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเข้ามา ในเวลาที่ถูกต้อง ในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ ฉันเปิดใจอย่างสงบและยอมรับว่าทุกสิ่งกำลังเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันไม่ต้องรีบเร่งเพราะจักรวาลไม่เคยพลาดเวลา สิ่งที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรู้ลึกๆว่ามันเป็นของฉันแน่นอน ฉันไม่ต้องไล่ล่า ฉันแค่อยู่ในพลังงานแห่งการยินดีรับ ฉันรู้จักความมั่นใจที่เงียบสงบจากภายใน และฉันเชื่อใจในพลังที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้าฉันรับรู้ว่าความต้องการของฉันเป็นจริงอยู่แล้วในอีกมิติ ทุกครั้งที่ฉันหายใจออกฉันปล่อยความกังวลและยอมให้ทุกอย่างคลี่คลาย ฉันอยู่ในความไว้วางใจ ฉันอยู่ในความสงบ ฉันอยู่ในความมั่นใจที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันปล่อยให้จักรวาลทำงานของมัน และฉันแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คู่ควรกับทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเข้ามา ในเวลาที่ถูกต้อง ในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ ฉันเปิดใจอย่างสงบและยอมรับว่าทุกสิ่งกำลังเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันไม่ต้องรีบเร่งเพราะจักรวาลไม่เคยพลาดเวลา สิ่งที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรู้ลึกๆว่ามันเป็นของฉันแน่นอน ฉันไม่ต้องไล่ล่า ฉันแค่อยู่ในพลังงานแห่งการยินดีรับ ฉันรู้จักความมั่นใจที่เงียบสงบจากภายใน และฉันเชื่อใจในพลังที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้าฉันรับรู้ว่าความต้องการของฉันเป็นจริงอยู่แล้วในอีกมิติ ทุกครั้งที่ฉันหายใจออกฉันปล่อยความกังวลและยอมให้ทุกอย่างคลี่คลาย ฉันอยู่ในความไว้วางใจ ฉันอยู่ในความสงบ ฉันอยู่ในความมั่นใจที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันปล่อยให้จักรวาลทำงานของมัน และฉันแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คู่ควรกับทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเข้ามา ในเวลาที่ถูกต้อง ในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ ฉันเปิดใจอย่างสงบและยอมรับว่าทุกสิ่งกำลังเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันไม่ต้องรีบเร่งเพราะจักรวาลไม่เคยพลาดเวลา สิ่งที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรู้ลึกๆว่ามันเป็นของฉันแน่นอน ฉันไม่ต้องไล่ล่า ฉันแค่อยู่ในพลังงานแห่งการยินดีรับ ฉันรู้จักความมั่นใจที่เงียบสงบจากภายใน และฉันเชื่อใจในพลังที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้าฉันรับรู้ว่าความต้องการของฉันเป็นจริงอยู่แล้วในอีกมิติ ทุกครั้งที่ฉันหายใจออกฉันปล่อยความกังวลและยอมให้ทุกอย่างคลี่คลาย ฉันอยู่ในความไว้วางใจ ฉันอยู่ในความสงบ ฉันอยู่ในความมั่นใจที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันปล่อยให้จักรวาลทำงานของมัน และฉันแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คู่ควรกับทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเข้ามาในเวลาที่ถูกต้อง ในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ ฉันเปิดใจอย่างสงบและยอมรับว่าทุกสิ่งกำลังเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันไม่ต้องรีบเร่งเพราะจักรวาลไม่เคยพลาดเวลา สิ่งที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรู้ลึกๆว่ามันเป็นของฉันแน่นอน ฉันไม่ต้องไล่ล่า ฉันแค่อยู่ในพลังงานแห่งการยินดีรับ ฉันรู้จักความมั่นใจที่เงียบสงบจากภายใน และฉันเชื่อใจในพลังที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้าฉันรับรู้ว่าความต้องการของฉันเป็นจริงอยู่แล้วในอีกมิติ ทุกครั้งที่ฉันหายใจออกฉันปล่อยความกังวลและยอมให้ทุกอย่างคลี่คลาย ฉันอยู่ในความไว้วางใจ ฉันอยู่ในความสงบ ฉันอยู่ในความมั่นใจที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันปล่อยให้จักรวาลทำงานของมัน และฉันแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คู่ควรกับทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเข้ามาในเวลาที่ถูกต้อง ในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ ฉันเปิดใจอย่างสงบและยอมรับว่าทุกสิ่งกำลังเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันไม่ต้องรีบเร่งเพราะจักรวาลไม่เคยพลาดเวลา สิ่งที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรู้ลึกๆว่ามันเป็นของฉันแน่นอน ฉันไม่ต้องไล่ล่า ฉันแค่อยู่ในพลังงานแห่งการยินดีรับ ฉันรู้จักความมั่นใจที่เงียบสงบจากภายใน และฉันเชื่อใจในพลังที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้าฉันรับรู้ว่าความต้องการของฉันเป็นจริงอยู่แล้วในอีกมิติ ทุกครั้งที่ฉันหายใจออกฉันปล่อยความกังวลและยอมให้ทุกอย่างคลี่คลาย ฉันอยู่ในความไว้วางใจ ฉันอยู่ในความสงบ ฉันอยู่ในความมั่นใจที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันปล่อยให้จักรวาลทำงานของมัน และฉันแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คู่ควรกับทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเข้ามาในเวลาที่ถูกต้อง ในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ ฉันเปิดใจอย่างสงบและยอมรับว่าทุกสิ่งกำลังเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันไม่ต้องรีบเร่งเพราะจักรวาลไม่เคยพลาดเวลา สิ่งที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรู้ลึกๆว่ามันเป็นของฉันแน่นอน ฉันไม่ต้องไล่ล่า ฉันแค่อยู่ในพลังงานแห่งการยินดีรับ ฉันรู้จักความมั่นใจที่เงียบสงบจากภายใน และฉันเชื่อใจในพลังที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้าฉันรับรู้ว่าความต้องการของฉันเป็นจริงอยู่แล้วในอีกมิติ ทุกครั้งที่ฉันหายใจออกฉันปล่อยความกังวลและยอมให้ทุกอย่างคลี่คลาย ฉันอยู่ในความไว้วางใจ ฉันอยู่ในความสงบ ฉันอยู่ในความมั่นใจที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันปล่อยให้จักรวาลทำงานของมัน และฉันแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คู่ควรกับทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเข้ามาในเวลาที่ถูกต้อง ในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ ฉันเปิดใจอย่างสงบและยอมรับว่าทุกสิ่งกำลังเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันไม่ต้องรีบเร่งเพราะจักรวาลไม่เคยพลาดเวลา สิ่งที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรู้ลึกๆว่ามันเป็นของฉันแน่นอน ฉันไม่ต้องไล่ล่า ฉันแค่อยู่ในพลังงานแห่งการยินดีรับ ฉันรู้จักความมั่นใจที่เงียบสงบจากภายใน และฉันเชื่อใจในพลังที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้าฉันรับรู้ว่าความต้องการของฉันเป็นจริงอยู่แล้วในอีกมิติ ทุกครั้งที่ฉันหายใจออกฉันปล่อยความกังวลและยอมให้ทุกอย่างคลี่คลาย ฉันอยู่ในความไว้วางใจ ฉันอยู่ในความสงบ ฉันอยู่ในความมั่นใจที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันปล่อยให้จักรวาลทำงานของมัน และฉันแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คู่ควรกับทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเข้ามาในเวลาที่ถูกต้อง ในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ ฉันเปิดใจอย่างสงบและยอมรับว่าทุกสิ่งกำลังเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันไม่ต้องรีบเร่งเพราะจักรวาลไม่เคยพลาดเวลา สิ่งที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรู้ลึกๆว่ามันเป็นของฉันแน่นอน ฉันไม่ต้องไล่ล่า ฉันแค่อยู่ในพลังงานแห่งการยินดีรับ ฉันรู้จักความมั่นใจที่เงียบสงบจากภายใน และฉันเชื่อใจในพลังที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้าฉันรับรู้ว่าความต้องการของฉันเป็นจริงอยู่แล้วในอีกมิติ ทุกครั้งที่ฉันหายใจออกฉันปล่อยความกังวลและยอมให้ทุกอย่างคลี่คลาย ฉันอยู่ในความไว้วางใจ ฉันอยู่ในความสงบ ฉันอยู่ในความมั่นใจที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันปล่อยให้จักรวาลทำงานของมัน และฉันแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คู่ควรกับทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเข้ามา ในเวลาที่ถูกต้อง ในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ ฉันเปิดใจอย่างสงบและยอมรับว่าทุกสิ่งกำลังเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันไม่ต้องรีบเร่งเพราะจักรวาลไม่เคยพลาดเวลา สิ่งที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรู้ลึกๆว่ามันเป็นของฉันแน่นอน ฉันไม่ต้องไล่ล่า ฉันแค่อยู่ในพลังงานแห่งการยินดีรับ ฉันรู้จักความมั่นใจที่เงียบสงบจากภายใน และฉันเชื่อใจในพลังที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้าฉันรับรู้ว่าความต้องการของฉันเป็นจริงอยู่แล้วในอีกมิติ ทุกครั้งที่ฉันหายใจออกฉันปล่อยความกังวลและยอมให้ทุกอย่างคลี่คลาย ฉันอยู่ในความไว้วางใจ ฉันอยู่ในความสงบ ฉันอยู่ในความมั่นใจที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันปล่อยให้จักรวาลทำงานของมัน และฉันแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คู่ควรกับทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเข้ามา ในเวลาที่ถูกต้อง ในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันวางใจในจักรวาล ฉันรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาในจังหวะที่สมบูรณ์แบบ ฉันเปิดใจอย่างสงบและยอมรับว่าทุกสิ่งกำลังเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันไม่ต้องรีบเร่งเพราะจักรวาลไม่เคยพลาดเวลา สิ่งที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันรู้ลึกๆว่ามันเป็นของฉันแน่นอน ฉันไม่ต้องไล่ล่า ฉันแค่อยู่ในพลังงานแห่งการยินดีรับ ฉันรู้จักความมั่นใจที่เงียบสงบจากภายใน และฉันเชื่อใจในพลังที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้าฉันรับรู้ว่าความต้องการของฉันเป็นจริงอยู่แล้วในอีกมิติ ทุกครั้งที่ฉันหายใจออกฉันปล่อยความกังวลและยอมให้ทุกอย่างคลี่คลาย ฉันอยู่ในความไว้วางใจ ฉันอยู่ในความสงบ ฉันอยู่ในความมั่นใจที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันปล่อยให้จักรวาลทำงานของมัน และฉันแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คู่ควรกับทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเข้ามา ในเวลาที่ถูกต้อง ในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ